จากจุดรวมพล ตรงนี้นะฮะริมถนนเนี่ย ระดมพล พาประชาชน ก้าวข้ามยุคเก่าไปสู่ยุคใหม่ ทิ้งของเก่าไปได้ของใหม่ เกิดอุบัติการณ์ใหม่ หาจุดรวมพล แบบนี้ประชาชน จะต้องรวมพลกันในตำบลของตัวเอง นะครับ ให้ได้ ซึ่งเป็นเรื่องไม่ยากไม่ต้องทิ้งหมู่บ้านและตำบล มาร่วมชุมนุมกับ แกนนำม็อบใดๆที่หลอก มานะฮะ หลอกแล้วในสุดก็ถูกตี หัวล้างข้างแตกหรือไม่ก็มีคดีนะครับ ก็ไม่ต้องแล้วหมดยุคหมดสมัย นะฮะ ที่มาประท้วงในกทมคราวนี้ไป รวมพลที่ตำบลของตัวเองนะจุดรวมพลเนี่ยขอให้เป็นจุดตำบล จุดรวมพลในตำบลของตัวเองนะครับ ก็เมื่อรวมพลกันแล้ว ก็ เอาอำนาจอธิปไตยที่ท่านมีอยู่ซึ่งท่านไม่รู้ว่ามีท่านไม่รู้ว่ามีนะมันมีอยู่ มีอยู่แล้วนะเราเจ็ดก็เขียนสั่งอีกต่างหากนะครับ ดังนั้น ก็รู้จักรวมกันเสีย นะเพื่อจะได้ใช้อำนาจอธิปไตย ดูซิว่ามีฤทธิ์มีเดชจริงไหม เพราะที่แล้วมาเนี่ยไม่เคยได้ใช้เลยไม่เคยสั่งใช้ได้แต่เอาไปหย่อนลง ใน ไอ้หีบเลือกตั้งเพื่อจะเลือกตัวแทน นะแค่นั้นเองทำได้แค่นั้นอ่ะ <laughs> ไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่นเลยไปทำเอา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 พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่มหาศาลเนี่ย ไปใช้แค่นี้เดียวนั่นเองอ่ะไปใช้เหมือนเอาเหมือนไม่ได้ใช้หรอกเอาไปขู่เอาไปโชว์เฉย เอาไปตั้งโชว์ไปให้ไปตั้งโชว์ให้ ให้รู้ว่าเออนี่พลังอำนาจนี้เลือกพรรคนี้นะเนี่ยพรรคนั้นก็ไปเป็นรัฐบาลใช้อำนาจ แล้วประชาชนก็ไม่ได้อะไร <laughs> อยากได้อะไรดีๆ อยากได้อะไรดีๆไปบอกไปขอร้อง ก็หาตัวไม่เจอสสนะฮะ ไปก็ต้องไปประท้วงไปประท้วงก็โดนตี เนี่ยเรียกว่าไม่มีอะไรดีเลยที่ท่านที่ท่านมีอำนาจอธิปไตยแล้วไป อ่าไปไปโชว์ศักยภาพเนี่ยเหมือนท่านมี จรวดนำวิถีหรืออาวุธหนักหรือรถถังเนี่ย แต่ไม่ได้เคยยิงไม่เคยใช้เลยแต่ไปจอดโชว์ให้เห็นว่าเอ้ยเลือกพรรคนี้นะอย่างเงี้ย <laughs> แล้วแล้วเวลาท่านต้องการจะใช้ให้เขาทำงานให้แล้วก็เป็นตัวแทนเนี่ยเขามีหน้าที่ต้องทำให้แต่ หาตัวไม่เจอครับไอ้อย่างนี้ เรียกว่าท่าน สะสมความไม่มั่นคงมาหลายๆเรื่องสะสมกันเยอะแยะมากมายจนทั้งท่านหมดสภาพ นะทุกวันนี้ประชาชนหมดสภาพ จึง ทำไม จึงต้อง เกิดปัญญาคิดได้คิดเป็น นะถึงคิดไม่เป็นไม่ได้ผมก็มาบอกว่าต้อง ต้องทิ้งแล้วต้องทิ้งของเก่านะแล้วมาอุบัติการเกิดใหม่เลย เป็นท่านปกครองตัวเองแล้วทีนี้ไม่ไม่ต้องไปอาศัยผู้แทนแล้วเป็นตัวจริงเลยเป็นอุบัติการใหม่ที่ตัวจริงจะมาปกครอง เอง จึงเรียกว่า Big Bang คือมันจะระเบิดขึ้นมาเลยการปกครองตนเองซึ่งยังไม่เคยมีในโลกใบนี้ จุดเกิดมันจะระเบิดที่ประเทศไทยนี่แหละมันจะเริ่มที่ประเทศไทย เริ่มโดยโดยตำบลก่อนใช่ไหมเพราะนั้นตำบลต้องรวมพลก่อนระดมพลก่อน เป็นจุดเล็กๆก่อนรวมพลก่อนแล้วเดี๋ยวจะระเบิดใหญ่ นะต้องรวมพลก่อน นะเอาละ ก็หวังว่าคง เข้าใจเจตจำนงที่ผมพยายาม ชี้นำชักนำนะฮะคืองานผมเป็นงาน ชี้แนะ ชี้แนะนะฮะเป็นงานชี้แนะอ่า แล้วก็เสนอไอเดียความคิดซึ่งไอเดียความคิดเนี่ย อ่ามันใครๆก็เสนอได้นั่นแหละแต่ถ้าเป็นประเทศประชาธิปไตยมันต้องเสนอได้สิใช่ไหมถ้าถ้าเขาบอกว่าเป็นถ้าบอกว่าประเทศเป็นประเทศประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญเขียนไว้เนี่ย แสดงออกได้แสดงความคิดเห็นได้หมดได้ทั้งนั้นน่ะ ก็เราจะเสนอแนะให้เปลี่ยนระบบระบอบให้เกิดการอุบัติการใหม่ ของเก่าเราก็ไม่ใช้ก็เลิกใช้แค่นั้นเองเราใช้มาจน มันไม่มีประสิทธิภาพอ่ะนะ มันไม่มีประสิทธิภาพมันมีผลดังนั้นก็ต้องโละทิ้งไปนะไม่ใช้แล้วไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้หมู่บ้านตำบลจะ ทำได้ก็ต่อเมื่อ อ่า ผมได้อธิบายเรื่องเงินไปแล้วเงินมันมีแหล่งเงินที่จะ support ให้ แต่ตอนแรกมันยังไม่มีนะมันก็ต้องขายของขายสินค้าไปก่อน ไอ้สินค้าที่ผมขายเนี่ยมันเป็น คือมันอยู่ในสูตรอภิจตุปฏิวัติสี่บวกสี่มันเป็นสี่แรกสี่แรกก็คือหนึ่ง อ่าติดธงธรรมาธิปไตยสองส่งไปแสดงเจตจำนง สามจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจที่หมู่บ้าน สี่สั่งซื้อสินค้าในระบบการค้าใหม่นะทีนี้ที่ผมกำลังแนะนำให้รวมพลกันเนี่ย อ่าก็รวมพลกันในตำบลนั่นเองนะครับซึ่งเป็นข้อที่สาม ส่วนข้อที่หนึ่งธงธรรมาธิปไตยที่นี่มีอยู่แล้วขายสินค้าขายเสื้อผ้าอาภรณ์ ขายธงไปประดับ แล้วแต่จะประดับตรงไหนบ้านหน้าบ้านยานพาหนะเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ซื้อไป นะเพื่อที่นี่จะได้มีเม็ดเงินมา ขับเคลื่อนกระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนั่นเองนะครับ ส่วนอันที่สองใบแสดงเจตจำนงนั้นเป็นใบที่ท่านต้องแสดงอยู่แล้วเป็นสิทธิ์ของท่าน ที่ท่านจะกำหนดเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบนะครับ ส่วนที่สามเนี่ยตำบลน่ะมันจะต้องจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจท่านต้องไปรวมพลกัน แสดงเจตจำนงรวมพลกันแล้วจะต้องจัดตั้งตำบลมหาอำนาจ แล้ว อธิบดีกรมการปกครองนะฮะท่านก็ ท่านได้คนละพันล้านอยู่แล้วได้ตั้งแต่ ธนาคารประเทศไทย ได้ตั้งแต่กระทรวงการคลัง กรมบัญชีกลางก็ต้องส่งเงินเข้าไปยังตำบลนะกรมบัญชีกลางเข้าตำบลนะครับ กรมบัญชีกลางได้พันหนึ่งพันล้านอ่ะท่านไปแบ่งกันเอาแล้วกันนะเงินกระจายไปยังตำบลแล้วไปรอที่ตำบล นะท่านก็สั่งลงมาเลยแต่ตอนแรกนี่ยัง ยังไม่ยังไม่สั่งยังไม่มาก็เพราะว่า ประชาชนไม่ได้รวมพลกันยังไม่ได้รวมกันให้เห็นอำนาจกัน ทีนี้การจะรวมให้เห็นอำนาจมันก็ต้อง ก็ต้อง แจ้งให้ทราบว่าจะมีเงินมาอย่างนี้นะขายสินค้าผมก่อนขายธงก่อนนะครับ ธงอาจจะไม่เพียงพอนะฮะ ขายอันนี้เลยผมขายยานยนต์ เลยนะฮะ เพราะงานผมเนี่ยเป็นงาน สร้างเมืองใหม่ สามสไตล์ แล้วแก้จราจรหายขาดอย่างกทมเนี่ยหายขาดเลยนะท่านจะเห็นผมจะทำให้ดูนะฮะเมื่อผมได้อำนาจเราจะทำให้ดูนะ หายขาดแก้การเมืองหายขาดแก้จราจรหายขาด ผมถึงสั่งครับผมถึงไปสั่งไปกำหนด ระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้งไงและแยกตรงนั้นอ่ะแยกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยจะกลายเป็นแยกไหลนิรันดร์ต้นแบบ ต้นแบบแล้วมันจะเป็นและทุกแยกมันจะไหลนิรันดร์หมด ก็คือไม่มีไฟแดงไม่มีไฟแดงอีกต่อไปแล้วยกเลิกหมดสัญญาณไฟจราจรนะไม่มี มีแต่แยกทุกแยกปรับเป็นทางไหลนิรันดร์หมด นะแล้วรถยนต์ลดไซส์ลงมาละครึ่งหนึ่ง นะฮะทำให้ถนนเพิ่มขึ้นมาวิ่งสะดวกคล่องกันอีกเยอะ นะฮะแล้วคนไม่จำเป็นที่จะต้องมียานยนต์ รถเก๋งยานรถขี่ทุกวันเนี่ย ซึ่งมัน เผื่อที่นั่งไว้คนไว้คนมานั่งด้วยไม่ต้องเพราะทุกคนมียานยนต์ประจำตัวหมด นอกจากท่านจะไปเป็นครอบครัวไปเป็นกลุ่มเออก็เอารถปัจจุบันนี้ขี่กันไปนะครับแต่ถ้าไปส่วนตัวถ้านั่งรถประจำตัว แล้วรถประจำตัวนี่ผม เสนอให้ตำบลเริ่มต้นก่อนแล้วเอาตำบลเนี่ยผมจะขายสินค้ายานยนต์ให้ดูตำบล ตำบลดูก่อนนะฮะ ตำบลดูว่า ไอ้ปกติตำบลผมจะขายสินค้าสินค้าคือน้ำเครื่องดื่ม ใครอยากร่วมก็มาร่วมสินค้าดีก็มาร่วม ขาย ของใช้เบ็ดเตล็ดของเขาเราใช้ชีวิตประจำวันอ่ะถ้ามีสินค้าอะไรดีก็มาร่วมอ่า ร่วมเพื่อติดธงและเป็นสินค้าประเภทจิตกรองสูง อ่าของระบอบนี้นะฮะ นะฮะแล้วก็กรองมาเป็นตัวย่อนะครับแล้วก็ ไอ ผมจะขายยานยนต์ เพราะว่าพระเจ้าตากหนึ่งนั้น ต่อเรือ เรือไม่พอ นะเรือไม่พอก็เลยต่อเรือเพื่อไปกู้ชาติเหมือนกัน พอมาพระเจ้าตากสองมาสมมติแบบพระเจ้าตากสองนี่ก็ มันไม่ได้ไปต่อเรือแต่ต่อแบบใหม่ อ่าอันนี้ต่อยานยนต์ยานยนต์ใหม่เพื่อ เพื่อขายยานยนต์แล้วเอาเม็ดเงินไปกู้ชาติเหมือนกัน อ่า ก็ ต้องต่อสู้กันแบบนี้ปรับตัวตามยุคสมัย เดี๋ยวผมให้ดูยานยนต์แล้วกันเป็นยานยนต์ประจำตัวนะฮะที่ตำบลสั่งซื้อไปเลย แต่ละตำบลหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคันเจ้าหน้าที่ใช้ในตำบลและประชาชนใช้คนละครึ่งเจ้าหน้าที่ห้าสิบประชาชนใช้ห้าสิบ หนึ่งร้อยคัน ผมเชื่อว่าขายได้ในตำบลอ่ะหนึ่งร้อยคันนะครับ นะครับก็มาดูแล้วกันเป็นรถที่มาแทนมอเตอร์ไซค์ นะครับ ออกแบบมาแทนมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้ฝนจะตก สงสัยว่า ต้องเคลื่อนที่ย้ายที่ อันนี้จุดรวมพล นะ ก็ต้องย้ายที่ละฝนจะตก หนีฝนไม่หนีได้ไง <laughs> นะแม้จะเป็นต้องมาท้าทายฝนนะ มันเปียกเปล่าๆเอาละ จะมาดู ยานยนต์ จะให้ดูนิดนึง ออกแบบไว้แล้ว เดี๋ยวดูเป็นคลิปต่อไปแล้วกันครับ